อร่อยครับผม สวัสดีครับพ่ออ้อมมารายงานตัวนะครับวันนี้กินข้าวเช้ากันนะครับ ยำปลากระป๋องครับวันนี้ มาครับมา ไม่ต้องลีลานะครับวันนี้ นี่ แซ่บๆเลยวันนี้ มาจ้า ใส่หอมแดงด้วย พริกป่นนะครับ อร่อยครับผม ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับทุกการติดตามให้กำลังใจผมนะครับ เด็ดมาข้างหลังเมื่อกี้ ยอด ยอดกฐิน งามๆนะครับ เขียวๆนี่เผ็ดเหมือนกันนะครับ มีเสียงรถไฟด้วย บ้านอยู่ใกล้รางรถไฟครับผม โอเคครับ <coughs> หนึ่งอิ่มวันนี้เรียบร้อยแล้วครับ กับข้าวหาง่ายๆ กินง่ายๆ ครับวันนี้ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ